สวัสดีครับ วันนี้พวกผมนะครับจะพามาดูนี่แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ว่าแผนกเรามีอะไรบ้างไปดูกันเลย วันนี้พวกผมจะพามาดูนะครับ ว่าสาขาเรามีอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาดูเลยครับ อันนี้ครับคือส่วนของงานห้องพัสดุนะครับ แต่ว่าห้องนี้ยังไม่สามารถเข้าไปถ่ายให้ดูได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้อาจารย์บางท่านยังไม่พร้อมครับ แถมอาจารย์ตอนช่วงนี้ยังติดการออกผลข้อสอบอยู่นะครับมางั้นเราไปดูชั้นถัดไปกันดีกว่า และอีกอย่างนะเวลาจะขึ้นตึกนะครับ ต้องถอดรองเท้าทุกครั้งนะครับก่อนขึ้นตึก แต่ผมขออนุญาตวางรองเท้าก่อนนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดคร่าวๆนะครับว่าตึกของเรามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ชั้น2นะครับ ส่วนนี้ก็คือห้อง 421 นะครับ เป็นห้องแรกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ห้องยังมีอาจารย์อยู่ผมไม่สามารถเปิดเข้าไปเพื่อถ่าย ลักษณะห้องให้ดูได้นะครับเดินต่อเลย และนี่ก็คือภาพรวมของห้อง 422 นะครับ ห้องนี้เป็นห้องยาวนะครับ เป็นห้องที่มีคอมวางตัวนะครับแล้วจะเป็นห้องที่มีแอร์เย็นมาก แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครนะครับ เป็นห้องที่เรียกว่าเป็นห้องที่ใหญ่และยาวที่สุดของบรรดาห้อง 42 นะครับและห้องต่อไปครับนี่คือห้องที่แนะนำเสนอนะครับ คือห้อง 425 นะครับ เป็นห้องของอาจารย์นะครับ ที่เวลามีปัญหาอะไรนะครับ จะสามารถมาติดต่ออาจารย์ได้ที่ห้องนี้เสมอครับ เพื่อขอคำปรึกษานะครับ เฮ้ยพี่สา พี่เกียรติเดินขึ้นยังไงทำยังไงดีพี่
พูดสองเลย
ยังไงพี่
พร้อมกัน3 2 1
เดี๋ยวมาแล้ว อันนี้ก็คือห้องชั้น3นะครับ อันนี้ก็คือห้อง 434 นะ อันนี้จะเป็น ห้องใหม่แกะกล่องที่ทางสาขาเราเพิ่งปล่อยเลยนะ ตอนนี้เขากำลังรอของมาลงอยู่ ต้องรอดูว่าห้องนี้จะน่าเรียนขนาดไหน เลข433 นะ เป็นห้องพักอาจารย์ที่จะมีอาจารย์ต่างๆมากมายที่สามารถให้คำปรึกษาเด็กนักเรียนได้เกือบทุกท่านนะครับ และนี่คือห้องที่ผมแนะนำและภูมิใจนำเสนอที่สุดของบรรดาตึกเรานะครับ ห้อง 432 นะครับ จะเป็นห้องที่มีเครื่องแม็กนะครับแล้วก็เป็นห้องที่แบบ เหมาะแก่การเรียนมากที่สุดนะครับ ในบรรดาตึก 432 เพราะเป็นห้องที่พร้อมที่สุดแล้ว และนี่ก็เป็นห้องที่เพิ่งจะเรียนกันเมื่อเช้าสุดๆเลยนะก็คือห้อง 431 นะ ห้องนี้จะมีโปรเจคเตอร์ที่อยู่ข้างในแต่ว่าเปิดห้องไม่ได้เพราะว่าประตูล็อกอยู่ เป็นห้องที่ เหมาะกับการเรียน Excel เพราะว่าอาจารย์ลงโปรแกรมไว้ให้หมดแล้ว เป็นโปรแกรมพื้นฐานนั่นแหละ ไป วิธีเดิมนะพี่
ได้ครับเอาตามที่ผมสอนนะ
ได้เลย
3 2 1
ก็ผมขึ้นไส้อะพี่ขึ้นมาสูงจังเลยแล้วนี่ต่อไปครับจะพามาดูครับชั้น 4นะคือห้อง 4 นี่เป็นเหมือนสภาพเหมือนห้องเก็บของซะมากกว่านะครับห้องนี้ถือเปิดใช้งานนี่แทบจะน้อยครั้งนะครับ และนี่นะคือห้อง 442 นะครับเป็นห้องหลักที่จะแบบพวกผมห้องผมได้ทำการเรียนบ่อยมากที่สุดนะครับเพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่เขาคุมห้องนี้เป็นหลักนะครับเป็นห้อง 442 นะ แล้วห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดรองจากบรรดาชั้น 4 นะเป็นห้อง 443 นะเป็นห้องที่มีเก้าอี้พร้อมแต่ว่าเก้าอี้เป็นเก้าอี้นั่งแคบจะไม่นั่งรวมห้อง 444 นะครับเป็นห้องที่ใหญ่และยาวที่สุดของบรรดาตึก 4 นะครับ
เอ้ยเราต้องตั้งใจสิ
โทษทำงานกัน
มา งั้นวันนี้พวกพี่ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะพอดีพวกพี่มีเรียนต่อ งั้นก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ